บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 4 เดือนมกราคม ในหัวข้อเรื่อง ความเชื่อที่หนักแน่นมั่นคง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 24 ถึง 27 นะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 24 ถึง 27 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เหตุฉะนั้นผู้ใดที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตาม เขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างเรือนของตนไว้บนศิลา ฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะเรือนนั้น แต่เรือนไม่ได้พังลงเพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลา แต่ผู้ที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามเล่า เขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่โง่เขลา สร้างเรือนของตนไว้บนทราย ฝนก็ตก และน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะเรือนนั้น เรือนนั้นก็พังทลายลง และการซึ่งพังทลายนั้น ก็ใหญ่ยิ่ง คุณผู้ฟังครับ เนินทรายสูงตระหง่านตามแนวชายฝั่งด้านเหนือของทะเลสาบซิลเวอร์เลก ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้บ้านที่อยู่ใกล้เคียงนะครับตกอยู่ในความเสี่ยงที่อาจจะจมลงใต้เนินทรายที่ขยับไปมา ถึงแม้ว่า เจ้าของบ้านจะพยายามที่จะย้ายกองทรายเพื่อที่จะป้องกันบ้านของพวกเขาแต่พวกเขาก็ได้แต่เฝ้ามองบ้านที่สร้างอย่างแข็งแรง ถูกฝังต่อหน้าต่อตาขณะที่นายอำเภอประจำท้องที่ ดูแลการทำความสะอาดบ้านที่เพิ่งจะถูกทำลายเขายืนยันว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่ไม่สามารถป้องกันได้ ไม่ว่าเจ้าของบ้านจะพยายามเพียงใดก็ตาม เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงอันตราย จากทำนบที่ไม่มั่นคงเหล่านี้ แต่เนินทรายไม่สามารถทำให้รากฐานมั่นคงแข็งแรงได้ คุณผู้ฟังครับ พระเยซูทรงทราบถึงความไร้ประสิทธิภาพของการสร้างบ้านบนเนินทราย นะครับ หลังจากที่ทรงเตือนเหล่าสาวกให้ระมัดระวังผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จ พระองค์ทรงยืนยันกับพวกเขาว่าการเชื่อฟังด้วยความรักจะสำแดงถึงสติปัญญา นะครับ พระองค์ตรัสว่าทุกคนที่ได้ยินพระดำรัสของพระองค์แล้วประพฤติตามเขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญา สร้างเรือนของตนไว้บนศิลา นะครับคนที่ได้ยินพระดำรัสของพระเจ้าแต่เลือกที่จะไม่ประพฤติตาม ก็เปรียบเสมือนกับผู้ที่โง่เขลาสร้างเรือนของตนไว้บนทราย คุณผู้ฟังครับเมื่อสถานการณ์ที่ดูเหมือนทรายที่คลอนแคลนได้ฝังเราไว้ใต้แรงกดดันของความทุกข์หรือว่าความกังวล เราสามารถที่จะหวังใจในพระคริสต์พระศิลาของเรา พระองค์จะทรงช่วยเราพัฒนาความเชื่อที่หนักแน่นมั่นคงบนรากฐานที่ไม่คลอนแคลน ในพระลักษณะที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงของพระองค์ คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่าการเชื่อฟังสำแดงถึงความไว้วางใจในพระเจ้าของเราอย่างไร นะครับและมีด้านใดในชีวิตของคุณ ที่ตั้งอยู่บนทรายที่คลอนแคลนแห่งการไม่เชื่อฟังพระเจ้าบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเยซูเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ให้พัฒนาความเชื่อที่หนักแน่นมั่นคง และขอทรงโปรดประทานกำลังแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อจะสำแดงความไว้วางใจผ่านการเชื่อฟังด้วยความรักที่มีต่อพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็น สมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน เพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ ติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝ หัวหมาก กรุงเทพ10243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org แล้วก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 718 5166-7 นะครับ และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมกับทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่กับรายการในวันต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ
ขอให้ข้าเดิน ตามน้ำพระทัย ขอให้หัวใจอยู่ในพระองค์ ขอให้ข้ารัก สัตย์ซื่อและมั่นคง ถวายเกียรติองค์ แด่พระเจ้าผู้ทรงพระคุณ ขอชีวิตข้า อยู่เพื่อพระองค์ ขอยำเกรงพระเจ้าตลอดไป ขอมอบชีวิต อุทิศด้วยสิ้นสุดใจ อยู่เพื่อรับใช้ ตราบลมหายใจของข้าที่มี ข้าถูกตรึงไว้ ที่บนไม้กางเขน ไม่มีชีวิต ของข้าอีกต่อไป มีองค์พระคริสต์ สถิตอยู่ในหัวใจ หมดทั้งกายและใจชีวิตของข้าเป็นของพระองค์ ข้ามีชีวิต อยู่เพื่อพระคริสต์ หมดเวลาชีวิตได้กำไร ข้าจึงไม่มี ชีวิตเพื่อข้าต่อไป อยู่เพื่อรับใช้ ใจศรัทธาในพระเยซู ข้าถูกตรึงไว้ ที่บนไม้กางเขน ไม่มีชีวิต ของข้าอีกต่อไป มีองค์พระคริสต์ สถิตอยู่ในหัวใจ หมดทั้งกายและใจชีวิตของข้าเป็นของพระองค์ ข้ามีชีวิต อยู่เพื่อพระคริสต์ หมดเวลาชีวิตได้กำไร ข้าจึงไม่มี ชีวิตเพื่อข้าต่อไป อยู่เพื่อรับใช้ ใจศรัทธาในพระเยซู ข้าจึงไม่มี ชีวิตเพื่อข้าต่อไป อยู่เพื่อรับใช้ ใจศรัทธาในพระเยซู ข้าจึงไม่มี ชีวิตเพื่อข้าต่อไป ทั้งกายและใจ ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์